ก็สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาบอกว่า ลูกปลานะครับ ในนี้ออกแล้วนะ ปลากัดเนาะ ออกแล้วนะ ก็ออกมาสามคอกแล้วล่ะ จะมาพาไปดูคอกที่สองสามนะครับ นี่ก็มีลายแดงของผมนะครับผม นี่คอกที่เหลือนะครับ ก็จะเป็นสองตัวนี้นะครับ วันนี้พามาดูปลานะครับ กี่นาทีแล้วนะครับ ก็เปิดคลิปมาขนาดนี้ก็คงไม่ต้องพูดถึงนะครับ ลูกปลาหางยูงมันเริ่มโตนะ ผมให้อาหารพวกอันนี้ไปเนาะ ก็ เออ ผมจะมีอธิบายอย่างครับ ถ้า ไม่มีไปซื้อไร ไอ้ไข่อาทิเมียนะครับ ก็ทำอย่างนี้ได้ครับ ถ้าเพื่อนๆตรงข้างๆเพื่อนๆมีร้านขายปลานะครับ บอกเขาว่า เอา อาทิเมียครับ ผมซื้อมาในราคา ยี่สิบบาทเนาะตักหนึ่งทีนะครับ เอาอันเนี้ยไว้ข้างล่างนะครับผม วิธีเอาลูกไหลง่ายๆแต่มันน้อยนะ ก็พอรับปลักสี่ห้าตัว ไม่ถึง สิบ ไม่ถึงร้อยตัวหรอกมั้ง ก็ประมาณนี้นะ ถ้ามีประมาณจำนวนเยอะๆนะครับทำอย่างนี้ แล้วเขย่านะครับเขย่าตรงน้ำนะครับ ให้มันออกมาให้หมดก่อนนะครับ ลูกอาร์ทิเมียหรือลูกลายทะเลนะครับ มันจะหล่นลงมาเองนะครับ ก็ ไปนำไปใช้กันอยู่นะครับเพราะนี่ที่ ที่ตักลายนะครับ นี่คือที่ตักลายแบบ สุดอันเล็กนะ อันเล็ก แล้วผมก็มีพวกปลาที่ ต้องมานี่หลายอันเลย เนี่ย นี่ลูกปลากัดหม้อนะครับ โอ้กำลังใหญ่ แต่อยู่น้อยนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมี ไม่มีนะ นึกว่าไม่มีแล้วนะ นึกว่าตายหมดแล้วโดนพ่อปลากินนะครับ แต่จริงๆไม่นะ เพราะปลาเขาอะเอาไปเก็บไว้ตรงนี้นะ ไอจอบอันใหญ่อันนี้นะครับ ในนี้ก็จะมีลูกน้ำด้วยนะ ผมไม่ปล่อยทิ้งไว้นะครับ ใครเห็นนะครับ เอาไอ้พวกเนี่ย หรือประดิษฐ์ขึ้นมาเองอะไรหลอดเลิดอะไรก็ได้ครับ ผมใช้เป็นอย่างนี้เนาะ จะโดดลูกน้ำนะ แล้วก็บีบขึ้น หรือว่า ความจริงอ่ะ บีบอย่างนี้ไม่ได้หรอกครับ ผมอ่ะ อย่างนี้ใช่ไหม ต้องเอาปากกัด เพราะว่าลูกน้ำอ่ะ มันโดนใช่ไหมมันน้ำมันจะสะกิดสะกิดใช่ปะ สะกิดก็จะประมาณเนี่ยมันติ่งเงี้ยเนี่ย ติ่งเงี้ยลูกน้ำก็หนีแล้วครับ ถ้าเราถ้าเราอยากเอาแม่นๆจริงก็ตัก นะครับ ตัก พอลูกน้ำผมมันหัวใหญ่กว่านะครับ อันนี้ก็ยังไม่หมดเลย ไปให้ลูกปลากินนะครับ อันนี้ลูกปลาอายุประมาณ เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดก็สาม สามอาทิตย์นะครับ ก็มาจากคอกหูช้างเราไอคอกหูช้างของเรานั่นเองนะครับ หูช้าง multicolor ของเรานั่นเองนะครับ ก็เป็นคอกเดียวกับที่เราอัปเดตไปตั้งหลายหลายๆครั้งแล้วนะ อืม ได้ปลากายจะทำไงดี ปลากายครับก็จะคงจะเห็นตอนอยู่ข้างล่างเนาะอยู่ในแท้ง อาบน้ำเนาะแต่จริงอะแท้งนั้นอะผมไม่ได้ใช้อาบน้ำนะครับถ้าจะใช้อาบน้ำจริงผมมีแท้งข้างบนนะครับตรงนู้นนะ อันนี้ก็คืออัปเดตลูกปลาด้วยแล้วก็อัปเดตเจ้าพวกปลาที่อยู่ในบ้านด้วยนะครับ ก็ปลาที่อยู่บ้านนี้ก็เชื่องมากเลยนะเอามือลงไปแค่นี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ยขึ้นมาตอดละ นี่เห็นเทวดาไหมครับอันนั้นไม่ได้ซื้อนะ ก็จะมีประมาณสามตัวที่อยู่นี้เนาะ ก็ไม่รู้ว่าอันนี้ออกไข่มาเพราะตอนแรกซื้อสีขาวมาสองตัวเนาะ ก็ไม่ได้ซื้ออะไรมาน่าจะเป็นพวกอันนี้แหละนะครับ ก็นี่ ปลาก็จะแบบ จากตัวเล็กๆเนาะตัวที่ก้อยเองตอนนี้ตัวประมาณนี้ละ เออถ้าใครแบบ เออใครเคยเพาะปลาแล้วได้แบบ โคเมดนะครับโคเมดปลาตัวนั้นนะเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยไอตัวเนี้ยหางยาวๆเนี่ยปลาผสมกับปลาทองฮอลันดาเนี่ยมันลูกมันจะออกมาเป็นอย่างนี้ป่ะครับ เนี่ย ลูกมันจะออกมาเป็นอย่างนี้ไหมเลย คือจับแยกมานานแล้วเมื่อก่อนปลาคาร์ฟผมก็มีเหมือนกันไล่กันในบ่อนอย่างเงี้ยแหละ ไล่กระจายเลยนะครับแล้วก็ไข่เต็มไปหมดเลย เก็บไม่ทันนะครับคือความจริงเราต้อง เอาพ่อปลาแม่ปลาออกแต่ว่าตอนนั้นวันนั้นอ่ะคือไม่มีตรงนี้มีปลาหางยุงอยู่ใช่ไหม ตรงนี้มีปลากระทองอยู่ใช่ปะปลาทองจากกระมังนู้น นะ เอาไว้เนี่ยเอ๊ะ กำลังนู้นดีกว่า กระมังนู้นนะน่าจะเป็นกระมังนู้นนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะเมื่อก่อนอันเนี้ยอันเนี้ยใหญ่สุดละ อันนั้นเล็กปานกลาง มีกระลองมาหน่อยนึงก็คืออันนี้ ไล่กันเต็มบ่อเลย แล้วทีนี้ก็คือ ปลาพอมันไล่เต็มเต็มบ่อไหม ไข่มันก็ไม่ได้แบบ อยู่ที่เดียวกองอยู่บนพื้นไงมันก็อยู่เต็มในนี้เต็มกระมังเลยเต็มรอบขอบกระมังเลยผมก็จะมาเอาแบบพวกช้อนมาเคลียร์เคลียร์ สุดท้ายมาได้มายี่สิบเก้าตัวครับตายหมดเลยยี่สิบเก้าตัว โอ้โหเสียดายจริงๆแต่ปลาไม่ค่อยสวยนะครับเป็นปลาในวง เออเจ้า ซันเก้เนาะ โชว่าซันเก้นะครับก็ โอ้โหทำไงได้ล่ะปลานะครับมาพร้อมกับความ ความยินดีแล้วก็จากไปด้วยความเสียใจนะครับทั้งน้ำตาเลย ก็ อันนี้ก็เป็นปลากัดนะครับ คอกเดียวกันนู่นแล้วครับ เออจะบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยคือรู้จักแม่เขานะ ไหนวะไปไหนล่ะปลาคาร์ฟตัวเนี้ย ปลาคาร์ฟที่อยู่ในกระมังเนี้ยเคยรู้จักแม่เจ้าพวกนี้ด้วยนะ เออแล้วก็เนี่ย รุ่นลูกนะครับ อันนี้ก็น่าจะรุ่นเพื่อนแล้วล่ะรุ่นเพื่อน นี่ก็โอ้โหหลายตัวนะครับ อันนี้ปลาหางยูงนะครับผม ซื้อมานานแล้วล่ะ ได้เจ้า ไอ้เจ้า ไอ้นั่นมา อะไรวะ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าเจ้า ไว้ไอ้ tiger เนาะ tiger tiger นะครับ tiger เป็นปลาเขียวๆเนาะ ไม่ออกมาเนี่ยออกมาแล้วออกมาแล้ว พุ่งมาเลย พุ่งมาอย่าง the fast ลงมายังมาเลยมึง เฮ้ย ขึ้นมาก่อน อย่าเพิ่งไปไร โอเคแล้วปล่อยให้เขาอย่างนี้แหละ แล้วก็ สำหรับคลิปหน้าจะมีอะไรมาอัปเดตกันก็ติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บาย จะบายดีๆไม่ได้เลยกูเนี่ย